ที่นี่นะคะเป็นอาณาจักรรถตู้มือสองของจังหวัดปทุมธานีเลยนะคะ ที่นี่นะคะมีรถตู้นะคะหลากหลายรูปแบบนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจรถตู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดิมๆแบบพร้อมแต่งนะคะ ทางเราก็มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 70 คันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมรถตู้ที่เป็นรถตู้แต่งพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถตู้ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะคะ ปีรถปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะคะ คันนี้นะคะทำสีดำมาสวยงามเลยนะคะ ชุดแต่งภายนอกคันนี้นะคะ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีล้อแม็กขอบ 17 มีชุดครอบมือเปิดนะคะ มีดาบท้าย แล้วก็ มีกันรอยล้อตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็นกันรอยเป็นเคปล่านะคะ ประตูนะคะก็หุ้มหนัง สวยงามนะคะ นี่ก็จะมี ทีวีนะคะ ด้านหน้านี้มีกล่องสามารถ เก็บของด้านบนได้นะคะ แผงสวิตช์ ก็รีโมทแอร์ไมโครบัสนะคะ ลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมีจอนะคะ เครื่องเล่น Android มีปรีปรับเสียงนะคะ ก็คันนี้นะคะก็จะเป็นติดตั้งประตูดูดนะคะ แต่งภายในเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ตกแต่งภายในสวยงามพร้อมใช้นะคะ มีบันไดแบบมีไฟด้วยนะคะคอนโซลวางแก้ววางของนะคะ วางแก้ววางของได้ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ ไม่สามารถใส่ของได้ แผงสวิตช์ต่างๆนะคะ รีโมท มีทีวีนะคะ อันนี้เป็นทีวีจอพับแบบไฟฟ้า เบาะ VIP 9 ที่นั่งนะคะ หลังคาแต่งเป็นลายอ่าง มีแอร์ไมโครบัสอยู่ด้านหลัง เป็นด้านหลังนะคะ รถสวยบางๆค่ะลูกค้า ตัวถังเดิมๆบางๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีตู้ซับลำโพงซับนะคะ มีแอร์ไมโครบัสอยู่ด้านหลัง นี่ก็เป็น ถ่ายจากด้านหลังเข้าไปนะคะ ลวดลายหลังคา ผ้าม่านนะคะ มีที่วางของด้านหลังด้วยนะคะสำหรับ รถที่ติดตั้งเป็นเบาะ3แถวแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่ว่างด้านหลังไว้วางของด้วย นี้ฝั่งคนขับนะคะ แอร์เย็นนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ 91,730 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถสวยไมล์น้อยน่าใช้นะคะ กันรอย บอดี้เดิมๆ ตัวถังบางๆค่ะ คันนี้นะคะ ใครหารถ ไว้ใช้ในบ้านในครอบครัวนะคะ แล้วก็ สไตล์ไม่เหมือนใครนะคะ สีไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คันนี้ก็ น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ เป็นรถตู้เกียร์ออโต้ด้วยขับสบายนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 750,000 บาทค่ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 15,000 นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ คันนี้รถสวยน่าใช้มากๆนะคะ เลขไมล์น้อยหลักหมื่นยังไม่ถึงแสนโลเลยนะคะ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจ รถตู้นะคะ คันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่มุมขวามือนี้เลยนะคะ